สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กับรถคันนี้เป็นรถ Mazda 3 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเปลี่ยนนะฮะ เป็นชุดใหญ่เลยนะครับ เป็นล้อแม็กยางโช้คเบรก แล้ววันนี้นะฮะบอกเลยผมมีส่วนลดให้สูงสุดถึง หมื่น บาทด้วยนะสำหรับรับชมคลิปนี้เลยนะครับ นะครับผมจะเข้ารายละเอียดกันเลยนะครับ จะเป็นตัวโช้คนะครับที่เราติดตั้งให้เป็นตัวโช้ค H-DRIVE S-Spec ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับนิ่มแข็งได้ สามสิบ ระดับนะครับ แถมประกัน สอง ปีให้ด้วยนะครับ อันนี้คุ้มมากๆ feeling ในการใช้งานเน้นนุ่มนวลนะครับสำหรับแบรนด์ H.DRIVE ต่อมานะครับเป็นชุดเบรกนะครับ ชุดเบรกเนี่ยที่เราติดตั้งให้เป็นตัว H.DRIVE เป็นตัวทรง จี ที นะครับ จานหน้า สามห้าห้า จานหลังเป็นจานชุดขยายนะครับนะครับ จานหลังจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับสำหรับชุดเบรกชุดนี้เลยรับประกันลูกค้าติดตั้งชุดเบรกนี้นะครับเป็นชุดเบรกแท้ด้วยการันตีให้ด้วยนะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงตัวรายละเอียดของตัวเบรกกันนะครับตัวเบรกตัวนี้จะเป็นตัวโทนสีเหลืองนะครับแล้วก็โลโก้ของเขามีการกัด ซี เอ็น ซี นะฮะเป็นโลโก้แบรนด์ H.DRIVE นะครับแล้วก็ตัวทรงเบรกเนี่ยจะเป็นทรง จี ที สีเป็นสีออกเป็นสีเหลืองอย่างสวย ตัวฮับตัวจานเนี่ยครับเป็นวัสดุนะครับอลูมิเนียมฟอร์ทั้งหมดเลยการระบายความร้อนค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้าใดที่สนใจนะฮะสอบถามได้สำหรับชุดเบรกนะเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดจานจานเบรกพร้อมปั๊มเบรกและพร้อมจานขยายหลังด้านหลังด้วยแบบเต็มๆแบบนี้นะครับนะฮะแล้วต่อมานะครับเป็นชุดล้อนะครับที่เห็นอยู่จะเป็นชุดล้อก้านวายขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับเป็นตัวล้อที่ flow forming นะครับเป็นสินค้าไทยนะครับไม่ใช่สินค้านำเข้านะครับแล้วก็ตัวยางจัดให้เป็นตัวยาง Toyo Proxes Sport เป็นขนาดยาง สองสามห้า สามห้าสิบเก้า และอีกเรื่องหนึ่งครับพูดหรือพูดไปเรื่องของสูตรสเปคล้อตัวนี้หน้า แปดครึ่งหลัง เก้าครึ่งขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับอย่างสวยงามครับจัดทรงอย่างสวยนะครับสีดำนะฮะตัดกับตัวเบรกเป็นโทนเหลืองนะครับ สินค้าเนี่ยฮะตอนนี้ผมที่ผมบอกส่วนลดนะครับสำหรับชุดเบรกเนี่ยตอนนี้มีโปรด้วยนะครับส่วนลดให้ทันทีถึง หมื่น บาท ชุดเบรกหน้าหลังเนี่ยครับเพียง แปดหมื่นเก้าพัน ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะฮะให้ส่วนลดไปเลย หมื่น บาทสำหรับชุดเบรกเหลือเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ชุดจานขนาดเต็มใหญ่ขนาดนี้ยังไงฝากนะนะสำหรับผลงานสำหรับ Mazda นะครับเป็น Mazda 3 คันนี้นะครับท่านใดสนใจชื่นชอบนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะสำหรับรายละเอียดของรถ Mazda รุ่นนี้นะครับเรามีการติดตั้งนะฮะจัดทรงอย่างสวยนะครับท่านใดที่ใช้ Mazda อยู่ที่ลังเลในการเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับรถของคุณเลยไลฟ์สไตล์ในการตกแต่งเน้นสไตล์แบบอเมริกันแล้วก็เน้นเตี้ยสวยๆนะครับผมว่าลงตัวนะสำหรับทรงแบบนี้เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับท่านใดสนใจสามารถที่จะกดสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาทางเพจได้นะครับแล้วก็ทางช่องทาง Line แล้วก็ Instagram Facebook นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube Subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมีโอกาสเราพบกันนะฮะสำหรับคลิปต่อไปว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันนะครับอย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
I see you, you in the shadow. When I'm, when I'm standing.